ตามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นกลยุทธ์สุดท้ายที่เขาจนกระดานแล้วนักการเมืองถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็จงเข้าใจได้เลยว่าเนี่ยเขาจนกระดานแล้วเขาไปไหนไม่รอดแล้ว ผิด ทั้งจริยธรรม ผิดทั้งครอบงำทางการเมืองนะครับไม่รวมคดีอื่นๆอีกมากมายนะครับผิดแน่นอนวิธีการแก้ของเขาก็คือไปแก้รัฐธรรมนูญยกเลิกให้สุดซอยให้ตัวเองถูกและก็สามารถไปแก้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองกลับมาเล่นการเมืองได้อีกครั้ง จับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ พรรคการเมือง นะครับโดยเฉพาะเพื่อไทยที่กูลีกูจอลุกลี้ลุกลนลิงแก้แหที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้กลายเป็นการนิรโทษสุดซอย
ติดตามข่าว 2-3 วันนี้ผม รู้สึกเสียวแทนเพื่อไทยนะอันนี้บอกตรงๆคือเพื่อไทยเขาไปจะพยายามแก้รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องจริยธรรมนักการเมืองอันนี้เข้าใจเลย เข้าใจเพื่อไทยเลยเพราะเพื่อไทยนี่ เจออุปสรรคเยอะกับ การตีความเรื่องจริยธรรมนักการเมืองไม่รู้เริ่มตรงไหนสิ้นสุดเมื่อไหร่ นี่กว่าจะฟอร์มครม.ได้เนี่ย เหนื่อยยากแสนสาหัสฉะนั้นเพื่อไทยจะรู้สึกว่า ไอ้กฎหมายที่ไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้เขาทำงานไม่ได้แต่พอเริ่มต้นจะไปแก้ปั๊บเนี่ย มันก็จะมีเสียงเช่น นี่เห็นไหมเพื่อไทยพอมีอำนาจปั๊บก็แก้กติกาเลย ช่วยเหลือพวกตัวเอง แล้วดีไม่ดีคนโยงไปถึงยุคคุณยิ่งลักษณ์นิรโทษกรรมสุดซอยนี่เห็นไหม ตอนนั้นก็เหมือนกัน แก้กฎหมายช่วยพี่ชายช่วยคุณทักษิณ แล้วถ้าคนไปโยงสองเหตุการณ์นี้ว่าอ่านเห็นไหม ขึ้นมาปั๊บ ก็จะแก้กติกาเพื่อพวกตัวเองคือถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย หรือถ้าเพื่อไทยอธิบาย หรือคุมการสื่อสารไม่ได้ว่าที่ทำเนี่ยมันเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างสร้างสมดุลนะไม่ให้องค์กรอิสระเนี่ยมีอำนาจมากเกินไป ให้การเมือง มันมีความมั่นคง ไม่งอนแง่นด้วยการร้องเรียนเดี๋ยวก็ถูกสอยเดี๋ยวก็ยุบพรรคคือถ้าอธิบายเรื่องนี้ให้ตรงๆให้ชัดๆไม่ได้ ถ้ามันกลายเป็นว่าทำเพื่อพวกพ้องตัวเองอันนี้เสียวเลย เสียวเพื่อไทยจริงๆนะอันนี้บอกตรงๆในฐานะที่เคยทำข่าวคุณทักษิณมาหลายยุคสมัยคือเพื่อไทยก็จะล้มด้วยประเด็นอ่อนไหวแบบนี้ทุกที เสียวแทนจริงๆ
เหี้ยพอมันกลับมาเนี่ยไอสัตว์ตอนเนี้ยลำบากกันชิบหายเลยไม่รู้แม่งจะกลับมาทำเหี้ยอะไรไอ้ส้นตีน เฮ้ยมึงเชื่อไหมมันมีอยู่คน
ว่าจะไม่เล่าแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเล่าสักหน่อยเถอะแม่งอึดอัดอัดอั้นตันใจเหลือเกินเรื่องมันเกิดขึ้นจากผมเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมที่หนองคายนะไปตั้งแต่วันที่15แล้วก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเช้าวันที่18ขับรถไกลเหนื่อยมากแล้วก็ไปลงสนามกับพวกน้องๆกู้ภัยเพื่อนๆกู้ภัยพี่ๆกู้ภัยที่รู้จักกันตอนนี้เราก็รวมกันเป็นทีมเดียวกันแล้วเป็นทีมเฉพาะกิจ ทีเนี้ยมันไม่เกี่ยวพวกน้องๆเขาหรอกพวกน้องๆเขาก็ทำงานกันแบบทุ่มเทมากๆคือทุกคนแม่งไม่มีเงินเดือนอะทุกคนแม่งไม่มีงบประมาณอะไรเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยคือมาด้วยใจล้วนๆน้ำมันก็แทบจะต้องเติมเองอะกินอะไรก็ต้องซื้อเองแต่ที่ผมจะเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องอัดอั้นตันใจคือมันจะมีไอ้ประเภทหนึ่งที่แบบว่าเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีมาแจกของมาทำคอนเทนต์อะเจอผมเห็นกับตาเลยแม่งมากันเป็นทีมเลยนะ ทีมเบลเลอร์เลยมีตากล้องช่างภาพอะไรมาโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเรือนี่อย่างแบบเฟี้ยวเลยอ่ะเป็นเรือสแตนเลสอย่างดีเครื่องนี่แบบเฟี้ยวๆใหม่ๆเรือมีหลังคาด้วยเพื่อนๆดูแล้วน่าจะหมดงบประมาณเยอะอยู่อ่ะมาถึงทำไงรู้ว่าเอาของมาแจกให้ชาวบ้านอ่ะคือแม่งไปน้ำไม่ถึงเอวอ่ะแค่น้ำถึงกระตุ่มมันเดินไปแจกเท้าแทบไม่โดนน้ำอ่ะแจก ของได้ประมาณถุงสองถุงเสร็จมันถ่ายรูปเสร็จมันขับเรือกลับเฉยขนาดมีคนป่วยคนอะไรแม่งก็ไม่รับกลับผมก็งงเหมือนกันไม่ขอเอ่ยนะว่าตรงไหนจุดไหนอะไรเงี้ยผมพูดลอยๆคือมันอัดอั้นตันใจเห็นแล้วมันหมั่นเคี้ยวอ่ะอย่าหาทำถ้าแบบว่ามาแล้วกลัวจะเปียกหรือว่ามาแล้วกลัวจะร้อนมาช่วยคนอ่ะไม่ต้องมาหรอกฝากของเขามาก็ได้แล้วเขียนชื่อตัวเองติดใส่ถุงกระสอบมาเลยเป็นข้าวก็สกรีนชื่อตัวเองมาเลยว่ามาจากไอ้เป๋อไอ้ป่องไหนก็ว่าไปนามสกุลอะไรเขียนมาเลยให้เขาเห็นที่ถุงไปเลยไม่ต้องมาถึงก็ถ่ายรูปหรอกถ่ายอยู่ที่บ้านนั่นแหละเขียนชื่อตัวเองอะใส่พวกถุงมาม่าถุงอะไรเสร็จแล้วก็เอามาถ่ายรูปให้เห็นชื่อตัวเองชัดๆแล้วก็ฝากของเข้าไปส่งเหอะหนักเรือเขาด้วยโอ้โหมากันพูดแล้วพาขึ้นทำอะไรทั้งทีเพื่อนๆเอ้ยทำด้วยใจเออ จุ๊บๆรู้เรื่อง
น่ารักเหรอ หัวหน้าละกัน คุณเศรษฐาหล่อ น่ารัก น้องน้ำ น้องน้ำพี่อิ่ม น้ำละกันเด็กกว่า อุ๊ย <laughs> อุ๊ย น่ารัก <laughs> โทษทีนะคะสส โทษทีนะคะพี่นิด หัวหน้าไม่ได้จริง แฟนคลับโกรธแล้วเนี่ยอ่ะแฟนคลับน้องน้ำพี่อิ่มโกรธแล้วเนี่ยอ่ะ พี่ปอเลือกตัวเองแหละจุดเนี้ย
ผมได้เคยอธิบายเรื่องของนิรโทษสุดซอยไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นในยุคสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็มีการชุมนุมประท้วงของกลุ่มที่เรียกว่ากปปส.นำโดยนาย สุเทพเทือกสุบรรณออกมาชุมนุมประท้วงนะครับ นำการชุมนุมของประชาชนนับ10ล้านคนต่อต้าน นิรโทษ สุดซอย นะครับสุดท้ายยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนคำพิพากษาของศาลพ้นจากตำแหน่ง ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและมีโทษจำคุกเป็นเวลาถึง5ปียิ่งลักษณ์หลบหนี ต่อมาก็นายนิวัฒน์บุญทรง ธำรงไพศาลก็รักษาการนายกรัฐมนตรีและต่อมาถูกรัฐประหาร 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 16:30 น.พบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคลก็โดนยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ไม่ได้โดนยึดอำนาจจากพลเอกประยุทธ์นะครับ พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจจากนิวัฒน์ บุญทรงธำรงไพศาลเนี่ย นะที่ยึดอำนาจไป นะครับใครที่เข้าใจว่ายิ่งลักษณ์โดนยึดอำนาจนะไม่เป็นความจริงนะศาลพิพากษาแล้วเธอก็หนีไปก่อน นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมานะครับรอบนี้ นะฮะก็จะมีการแก้รัฐธรรมนูญนะเพื่อทำการนิรโทษกรรมสุดซอยหลังจากที่มีการร้องเอาผิดอุ๊งอิ๊งเรื่องจริยธรรม เอาผิดทักษิณเรื่องของครอบงำทางการเมืองเอาผิดพรรคเพื่อไทย เรื่องครอบงำทางการเมือง นะครับแล้วก็ตอนนี้โดนล่าสุด ดร.ณัฐพรโตประยูรก็ ไปร้องในคดีที่15ต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินรับเป็นที่เรียบร้อย นะครับที่จะมีการเอาผิด ในกรณีที่การแถลงนโยบายฮะไม่ตรงปกไม่ระบุว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย เอาเงินมาจากไหนนั่นหมายความว่ารัฐบาลขาดจากการ เป็นรัฐบาลในทันทีร้องผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินรับเรื่องเรียบร้อยนะครับและเตรียมพิจารณาส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญโอ้โหตอนนี้คดีทั้งหมดอุ๊งอิ๊งโดนไปทั้งหมด15คดีแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเขาแก้เพื่ออะไร การแก้ก็เพื่อที่จะเรียกว่าเป็นกลยุทธ์การนิรโทษกรรมใช้วิธีการแก้แต่เปลี่ยนข้อความ ในบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ การแก้สนะดังกล่าวเนี่ยก็เพื่อที่จะมีการนิรโทษกรรมสุดซอยนั่นเองหนักกว่าสุดซอยอีกสุดซอยมันเป็นการออกเพียงพระราชบัญญัติคราวนี้จะไปแก้กฎหมายหลักเลย นะ สุดซอยหรือกฎหมายนิรโทษกรรมเป็นเพียงกฎหมายลูกเท่านั้นกฎหมายหลัก นะฮะเป็นเรื่องอะไรฮะเป็นเรื่องสำคัญ นะเป็นเรื่องของการดำรงคงอยู่ของประเทศเรื่องของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 คุณส่วนจำได้ไหมฮะคุณมีชัยฤชุพันธ์ เคยบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง หลังจาก ที่ผ่านประชามติมาเรียบร้อยจู่ๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับเอกสาร จาก พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี นะครับและพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการลงประชามติมาแล้วแล้วก็ใช้มาตรา 44 ในการดำเนินการ คุณมีชัยก็ออกมาบอกเลย นี่คือรัฐธรรมนูญปราบโกง วันนี้หุ้นส่วนเห็นหรือยังฮะ รัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงจริงหรือไม่ รัฐธรรมนูญเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี 2559 เนี่ย เจตนารมณ์เลยคือปกป้องประชาชนจุดปกป้องสิทธิ์ ป้องกันนักการเมือง ที่ทุจริต คอร์รัปชัน นะกระทำความผิดโกงภาษีของประชาชนกระทำความผิดเรื่องจริยธรรม เป็นสำคัญ แต่เรื่องจริยธรรมไม่ใช่หลักด้วยซ้ำไปเป็นเรื่องของการโกงประชาชนโกงภาษีของประชาชนคือโกงภาษีของพวกเราเป็นสำคัญ จึงระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญ ทำให้มีนักการเมืองเพียงไม่กี่คนนะหรืออาจจะเรียกว่าเป็นนักโกงเมืองเท่านั้น ที่เดือดร้อนต้องการที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ นะครับ ประชาธิปัตย์บางคนเริ่มไม่เห็นด้วย นะครับที่จะให้มีการแก้ นะครับเพื่อจะให้มีการพ้นผิด นะครับแล้วก็มีการนิรโทษกรรมสุดซอย พรรครวมไทยสร้างชาติ ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวไม่เห็นด้วย อย่างไรก็ตามหุ้นส่วนจับตามองให้ดีนะครับผมถามง่ายๆเลย หุ้นส่วนลองตอบผมหน่อย ว่าอุ๊งอิ๊งจะไปก่อนหรือแก้รัฐธรรมนูญจะเสร็จก่อน หุ้นส่วนช่วยตอบคำถามใต้คลิปผมหน่อยฮะคิดว่ารัฐธรรมนูญจะถูกแก้ก่อนหรืออุ๊งอิ๊งไปก่อนถ้าอุ๊งอิ๊งไปก่อนไอ้พวกลิ่วล้อทั้งหลายที่กำลังเคลื่อนไหวในการแก้รัฐธรรมนูญเริ่มต้นจาก ประธานวิปรัฐบาล ที่โดนเรืองไกรนะครับคนของลุงป้อม ไปร้องเรื่องการแจงทรัพย์สินอันเป็นเท็จเนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ย เป็นรายแรกละเป็นหนังตัวอย่างละ เรื่องวิ่งจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับส่วนใคร ที่รับใช้ระบอบทักษิณ นะครับก็ไปดูตัวอย่างคดีตากใบ นะครับเหล่าบรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลายที่ปรากฏว่าถูกออกหมายจับ ถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดี นะฮะเรื่องของชั้น 14 ไม่ต้องกลัวนะฮะ coming soon นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นกลยุทธ์สุดท้ายที่เขาจนกระดานแล้วนักการเมืองถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็จงเข้าใจได้เลยว่าเนี่ยเขาจนกระดานแล้วเขาไปไหนไม่รอดแล้ว ผิดทั้งจริยธรรม ผิดทั้งครอบงำทางการเมืองนะครับไม่รวมคดีอื่นๆอีกมากมายนะครับผิดแน่นอนวิธีการแก้ของเขาก็คือไปแก้รัฐธรรมนูญยกเลิกให้สุดซอยให้ตัวเองถูกและก็สามารถไปแก้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองกลับมาเล่นการเมืองได้อีกครั้ง จับตามองให้ดีนะครับเกมนี้มาไวไปไวเดินไว ไปให้สุด หยุดที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น